ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดผ้าไหมเกิดเรื่องแล้ว ในขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นยานีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสาย คนในโทรศัพท์พูดกับเธอว่าคุณยานีอัลบั้มรูปของคุณล้างเสร็จแล้วนะคะให้ส่งไปที่บริษัทของคุณเลยไหมคะหรือว่าคุณจะมารับด้วยตัวเองหลังเลิกงาน ส่งมาที่บริษัทเถอะยานีตั้งตารอฉันจะให้ผู้ช่วยรอเธอเธอช่วยเอามาให้ที่หน้าประตูหน่อยก็แล้วกันที่หน้าประตู ได้ค่ะฉันจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ในตอนท้ายของการโทรยานีพูดกับนุชวราว่าไม่กี่วันก่อนฉันช่วยป้านิดถ่ายรูปพิมพ์ออกมาเป็นอัลบั้มภาพแล้วต้องระวังด้วยล่ะอย่าทำมันเสียหายเด็ดขาด ทำไมคุณไม่ให้เธอส่งมันไปที่โรงพยาบาลโดยตรงเลยล่ะคะนุชวราสงสัยระยะทางน่าจะพอๆกันใช่ไหมคะ สีหน้าของยานีเปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะพูดอย่างลำบากใจฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันอยู่ในโรงพยาบาล นุชวราเข้าใจว่าเธอคือคุณยานีหญิงแกร่งไม่มีทางจะอยู่ในสถานที่อย่างโรงพยาบาลแน่นอน โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นคุณดูแลตัวเองดีๆนะคะมีอะไรก็กดกริ่งเธอลุกขึ้นแล้วจากไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาผู้ช่วยก็นำอัลบั้มมาถึง ยานีกำลังนั่งพิงหัวเตียงเธอแทบรอไม่ไหวที่จะเอื้อมมือออกไปหยิบอัลบั้มรูปมาดูภาพแต่ละภาพได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีพิกเซลความละเอียดสูงและ layout ก็โอเคมากเธอคิดว่ารูปถ่ายอัลบั้มนี้สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากคุณป้าจะต้องชอบมันอย่างแน่นอน เธอยกผ้าห่มขึ้นเพื่อลุกจากเตียงด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขบนใบหน้า คุณจะไปไหนเหรอคะนุชวราตกใจ เธอพูดขณะสวมรองเท้าว่าฉันจะไปที่ส่งอัลบั้มรูปให้คุณป้าที่รีพันเบน่า อย่าเพิ่งรีบร้อนสิคะอีกฝ่ายเป็นห่วงร่างกายของคุณยังไม่หายดีเลยอัลบั้มเอาไว้ทีหลังก็ได้คุณหมอบอกว่าคุณต้องนอนพักผ่อนท้องของคุณยังมีเลือดคลั่งอยู่นะคะ ไม่เป็นไรฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วเธอยืนกรานที่จะออกไปเธอช่วยพาฉันออกจากโรงพยาบาลหน่อยสิ ไม่ค่ะนุชวราตอบอย่างกังวล ยานีตะลึงเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายด้วยดวงตาของเย็นชาเล็กน้อยระวังฉันจะหักเงินเดือนของเธอ นี่ไม่ใช่งานสักหน่อยอยากหักก็หักไปเลยค่ะอยู่ในโรงพยาบาลฉันเป็นแค่เพื่อนของคุณฉันทำเพื่อตัวคุณเองนะนุชวราตอบอย่างดื้อรั้น แต่ยานีก็ดื้อรั้นมากเช่นกันวันนี้ฉันต้องไปให้ได้ถ้าเธอไม่ขับฉันจะขับเอง นุชวรารู้ว่าเธอเอาชนะหล่อนไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงประนีประนอมฉันจะขับรถพาคุณไปที่รีพันเบและเราจะกลับมาที่โรงพยาบาลหลังจากส่งอัลบั้มรูปเสร็จตกลงไหมคะ ใบหน้าของยานีซีเซียวเธอฝืนยืนทั้งๆที่หน้าท้องของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสหมอบอกไว้ว่าม้ามของเธอได้รับการกระทบกระเทือน ก็ได้แล้วแต่เธอละกันเธอตกลง เพื่อที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมกับพิมพลในอนาคตและมีลูกให้เขายานียังคงยินดีที่จะเชื่อฟังหมอ ดังนั้นนุชวราจึงพยุงเธอเข้าไปในลิฟต์และขับรถพาเธอไปที่รีพาวเบย์ รีพันเบย์สถานที่ที่ทุกตารางนิ้วของที่ดินมีค่ามากสภาพแวดล้อมโดยรอบดีเยี่ยม แค่ช่วงนี้บรรยากาศอึมครึมไปหน่อยคุณนายไม่ค่อยมีความสุขคนรับใช้จึงไม่กล้าพูดอะไรมากการรักษาแผลเป็นไม่หายดีคุณนายจึงไม่ออกไปเดินเล่นซื้อของข้างนอก ผ้าไหมรู้สึกว่าแสงแดดสาดส่องเข้ามาไม่ถึง ดังนั้นเธอจึงรู้สึกหดหู่มาก ตลอดทั้งวันเปลือกตาของคนึงนิดกระตุกอย่างรวดเร็วมักจะมีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีอยู่เสมอ เธอกระสับกระส่ายเล็กน้อยและฟุ้งซ่าน ทันใดนั้นโทรศัพท์บ้านในห้องนั่งเล่นก็ดังขึ้นหัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้งก่อนจะหันไปมองทันที เธอเห็นผ้าไหมรับสายสวัสดีค่ะที่นี่รีพันเบ ผ้าไหมคุณนายอยู่ที่ไหนเสียงที่ปลายสายสั่นสะท้านเกิดเรื่องแล้ว เกิดอะไรขึ้นผ้าไหมถามพลางมองไปยังหญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ริมหน้าต่างบอกมาสิฉันจะบอกท่านให้คุณนายอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อพูดจบเธอก็เปิดลำโพงคุณพีมประสบอุบัติเหตุร้ายแรง บทที่สองร้อยยี่สิบสองเรื่องที่รับไม่ได้ เมื่อคำพูดเหล่านั้นได้ยินถึงหูของคนึงนิดหัวใจของเธอก็สั่นสะท้านและโลกก็หมุนทันที ผ้าไหมใจเต้นรัวและรีบถามอีกฝ่ายว่าร้ายแรงแค่ไหนด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ยังไม่พ้นขีดอันตรายกำลังทำการช่วยชีวิตอยู่หมอบอกให้แจ้งคนในครอบครัวและเตรียมจิตใจให้พร้อมไม่แน่ว่า ผ้าไหมล้มลงกับพื้นด้วยใบหน้าซีดอีกฝ่ายพูดต่ออย่างอ่อนแรงไม่แน่ว่าเขาอาจจะไม่รอด เข้าใจแล้วน้ำตาคลอเบ้าเธอพึมพำเราจะรับไปเดี๋ยวนี้มีอะไรติดต่อมาได้ตลอดนะพูดจบเธอก็วางหูโทรศัพท์ลง จะให้ยอมรับความจริงนี้ได้อย่างไรเพิ่งเห็นกันอยู่หลัดๆทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ผ้าไหมพยายามรวบรวมสติและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอเห็นว่าหญิงคนนั้นกำลังอ้าปากค้างอยู่ดวงตาของเธอหมองคล้ำก่อนจะล้มฟุบลงกับพื้น คุณนายผ้าไหมวิ่งไปพยุงเธอคุณนายคนึงนิดแทบจะยืนนิ่งจิตใจของเธอกระทบกระเทือนอย่างแรงจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อดวงตาของหญิงสาวทั้งสองมาบรรจบกันน้ำตาของทั้งสองก็ไหลรินหวาดกลัวจนไม่อยากจะเชื่อ ลูกพีมเธอพยายามควบคุมสติต้องไปนิวยอร์กรีบเตรียมเครื่องบินสำรองเดี๋ยวนี้ ถ้าอย่างนั้นคุณยืนดีๆก่อนนะคะผ้าไหมตัดสินใจว่าเธอทำได้หันหลังกลับและหยิบโทรศัพท์บ้านขึ้นมาเพื่อโทรออก ในเวลานั้นเองรถเบลลี่สีแดงหยุดที่สนามนุชวราเดินลงมาจากรถก่อนจะเปิดประตูคนนั่งระวังนะคะคุณยานี ยานีซึ่งยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ถืออัลบั้มภาพไว้ในมือได้รับความช่วยเหลือจากการลงรถ ผ้าไหมโทรเสร็จจึงเดินไปหาคนึงนิดและเห็นพวกเขาเดินเข้ามา คุณป้ายานีถืออัลบั้มไว้ในมือด้วยรอยยิ้มซีดๆเมื่อเห็นผ้าไหมกำลังพยุงอีกคนเธอจึงรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องคุณป้าไม่สบายเหรอคะคนึงนิดดูเหมือนจะหวาดกลัวน้ำตาไหลนองด้วยความกลัว คุณป้าเมื่อเห็นดังนั้นยานีจึงรีบถามไถ่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคนึงนิดมองไปที่เธอช้าๆพูดน้ำเสียงสั่นเครือลูกพีมประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มันร้ายแรงมากเขาอาจตายได้ อัลบั้มในมือของเธอหล่นลงกับพื้นอย่างหนักยานีรู้สึกแน่นในอกทันทีและใบหน้าที่ซีดอยู่แล้วก็ซีดลงไปอีก เธอเดินโซเซถอยหลังไปสองก้าวแต่นุชวราประคองเธอเอาไว้ ในไม่ช้าเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดที่สนาม ชนรบรีบวิ่งมาพร้อมกับลูกน้องสองสามคนคนึงนิดจึงเดินออกไปอย่างกังวลใจจนเกือบจะล้มลงหลายครั้ง คุณนายระวังค่ะผ้าไหมพยุงเธอระวัง เธอและชนรบช่วยพยุงคุณนายขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ฉันไปด้วยขยานีผงะและหันไปไล่ตามพวกเขา คุณยานีนุชวราคว้าตัวเธอไว้คุณยานีอย่าไปค่ะคุณยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ ไม่ได้ยินหรือไงคุณพีมประสบอุบัติยานีตะโกนใส่ก่อนจะสะบัดอีกฝ่ายทิ้งอย่างโกรธเคืองอย่าห้ามฉันฉันจะไปหาเขาถ้าเขาตายฉันจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร หลังจากตะโกนใส่นุชวรายานีฝืนอาการปวดท้องและแทรกตัวเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์อย่างรวดเร็ว ผ้าไหมนั่งลงข้างหน้าต่างกับคนึงนิดขณะที่ยานีนั่งลงตรงข้ามพวกเขา หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกังวลความโศกเศร้าพลุ่งพล่านราวกับกระแสน้ำทำให้น้ำตาไหลไม่หยุดและรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังจะแตกสลายคนึงนิดอดไม่ได้เธอซบลงบนไหล่ของผ้าไหมและร้องไห้ออกมา เฮลิคอปเตอร์ออกตัวช้าๆความโศกเศร้าในบรรยากาศมีมากขึ้น ริมฝีปากสีชมพูของผ้าไหมถูกปิดไว้แน่นน้ำตาขนาดเท่าเม็ดถั่วของเธอก็ไหลออกมาราวกับสายฝนเธอลืมตามองออกไปนอกหน้าต่างในหัวของเธอเต็มไปด้วยความสับสนเมื่อนึกถึงสิ่งที่เธอพูดกับคุณพีมันแรงเกินไปหรือเปล่านะ ถ้าไม่พูดเขาจะรู้สึกดีขึ้นไหม ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุรถชนเขากำลังขับรถอยู่เหรอ เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ที่น่าเศร้าของคนึงนิดยานีก็กัดริมฝีปากของตนไม่อาจข้ามผ่านอารมณ์ที่ขมขื่นและความหวาดกลัวไปได้ บทที่สองร้อยยี่สิบสามขอบคุณที่มีไวยสิทธิ์ นิวยอร์กในโรงพยาบาลคอเนล พิมพลเต็มไปด้วยเลือดกำลังนอนอยู่บนโต๊ะผ่าตัดในห้องฉุกเฉินในนั้นมีผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมถึงเจ็ดหรือแปดคนที่กำลังร่วมมือกันเพื่อช่วยชีวิตเขาจากมือของเทพแห่งความตาย สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือห้ามเลือดเขาบาดเจ็บที่ศีรษะสติไม่ชัดเจนหมอตะโกนเรียกก็ไม่มีการตอบสนอง หมอทุกคนอยู่ในสภาวะตึงเครียดและแข่งขันกับเวลานภาเขาพึมพำเสียงเบาด้วยความตั้งใจที่มีทำให้แพทย์ไม่ได้ยินคำพูดนั้นอย่างชัดเจนและไม่มีเวลาแยกแยะ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตคนที่พิมพลต้องการพบมากที่สุดก็คือเธอ ข้างนอกประตูผู้ติดตามหลายคนรออย่างใจจดใจจ่อมีคนไม่มากที่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุของพิมพลแม้แต่ผู้บริหารของสาขานิวยอร์กก็ไม่ทราบเช่นกันจึงไม่มีใครมา สนามบิน เจ เอฟ เค ผู้โดยสารหน้าอาคารเดินขวักไขว่ไปมาณภาลัยยืนอยู่ข้างเสาหินสูงเธอชื่นชมสถาปัตยกรรมของเมืองและกำลังจะจากไป ไม่ไกลนักหัวขโมยจ้องที่กำลังจ้องมองเธอเป็นเวลานานเดินเข้าไปใกล้อย่างเงียบๆเมื่อภาลัยหันกลับมาชายคนนั้นก็คว้ากระเป๋าจากไหล่ของเธอและวิ่งหนีไป กรีด เธอเกือบจะสะดุดตัวเองล้มเมื่อยืนขึ้นอย่างมั่นคงเธอก็วิ่งไล่ตามเขาไปตามสัญชาตญาณ หยุดนะขโมยจับขโมยด้วยขมีคนขโมยของ หยุดนะเอากระเป๋าคืนมามันไม่มีเงินอยู่ในนั้น มีแต่ของไร้ค่าถึงเอาไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี ชายคนนั้นหันกลับมาเขาวิ่งเร็วมากราวกับว่าปล้นเงินไปได้ห้าล้าน นภาลัยยังคงวิ่งไล่ตามอย่างสิ้นหวังแม้ว่าเธอจะเก่งแต่เธอก็เป็นผู้หญิง ในยุคนี้มีคนที่กล้าทำเรื่องยุติธรรมอยู่ไม่มาก ในเวลานี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสนามบินหลายคนเข้าร่วมทีมไล่ล่าโจร ไวยสิทธิ์ที่เพิ่งออกจากสนามบินเห็นฉากนี้โดยบังเอิญและเพิ่งมองอย่างใกล้ชิดเป็นเธอจริงๆด้วย เขาวิ่งตามไปอีกคน นภาลัยกำลังหมดแรงเธอหยุดและหอบหายใจอย่างหนัก คุณโอเคไหมครับไวยสิทธิ์พยุงเธอที่กำลังจะหมดแรง เสียงที่คุ้นเคยดังเข้ามาในหูของเธอทันใดนั้นนภาลัยก็เหลือบตาขึ้นและเจอกับดวงตาของชายคนนั้นเร็วเข้าช่วยฉันเอากระเป๋ากลับมาทีได้โปรดกระเป๋าใบนั้นสำคัญมากสำหรับฉัน ไวยสิทธิ์ปล่อยมือจากเธอก้าวไปข้างหน้าและวิ่งไล่ตามต่อไป เห็นได้ชัดว่าการมีขายาวนั้นได้เปรียบอย่างมากไวยสิทธิ์เปรียบเสมือนนักวิ่งระยะไกลเขาวิ่งแซงหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สนามบินอย่างรวดเร็วเข้าใกล้หัวขโมยที่ปล้นในตอนกลางวันแสกๆมากขึ้นเรื่อยๆไวยสิทธิ์เร่งความเร็วและเมื่อเขาวิ่งถึงตัวชายคนนั้นเขาก็คว้าสายสะพายกระเป๋าได้อย่างแม่นยำก่อนจะเหวี่ยงหัวขโมยไปอีกด้านหนึ่ง เขารีบวิ่งไปข้างหน้า สองสาม เก้าและก่อนที่โจรจะยืนนิ่งเขาคว้าคอเสื้อเอาไว้ไปโรงพักซะเถอะที่นั่นอยู่สบายนะจากนั้นเขาส่งตัวมันให้กับหน่วยรักษาความปลอดภัยสนามบินที่กำลังไล่ตามอยู่ จากนั้นไวยสิทธิ์ก็วิ่งกลับมาและรีบมาที่ด้านข้างของนภาลัยยื่นกระเป๋าให้เธอลองดูสิครับว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า ขอบคุณนะคะเธอเปิดกระเป๋าเหมือนเด็กถ้วยน้ำชาพวงกุญแจจี้หยกอัลบั้มรูปของทั้งหมดยังอยู่ เธอเกือบจะร้องไห้ด้วยความดีใจและโค้งคำนับเขาอย่างสุดซึ้งขอบคุณมากนะคะ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของไวยสิทธิ์ จู่ๆนภาลัยก็รู้สึกไม่สบายท้องเล็กน้อยเธอจึงอ้าปากด้วยความเจ็บปวดและขมวดคิ้วเล็กน้อย คุณเป็นอะไรไวยสิทธิ์จับไหล่ของเธอด้วยความเป็นห่วงคุณไม่สบายหรือเปล่า เปล่าค่ะเธอฝืนยิ้มคุณมาที่นี่ทำไม แต่ไวยสิทธิ์พบว่าสีหน้าของเธอไม่ค่อยดีนักคุณเป็นอะไรไหม ฉันไม่อยากไปโรงพยาบาล คุณพักอยู่ที่ไหนเขาถามผมจะพาคุณกลับไปพักผ่อนก่อน บทที่สองร้อยยี่สิบสี่ไวยสิทธิ์พ่อเทพบุตร เธอเช็คเอาท์แล้วโดยตั้งใจที่จะออกจากนิวยอร์กแต่เธอกลับรู้สึกไม่สบายท้อง ไวยสิทธิ์ไม่รอให้เธอตอบเมื่อเห็นมาเซราติสีขาวจอดอยู่เขาก็พูดขึ้นว่าไปกับผมเขาจูงมือเธอเดินก่อนจะเปิดประตูด้วยมืออีกข้างหนึ่งขึ้นรถกลับไปที่โรงแรมก่อนครับ นภาลัยยอมขึ้นไปแต่โดยดีเพราะเธอรู้สึกปวดท้องมาก ลูกพี่เธอคือคุณนายนพานี่ครับปวีที่กำลังขับรถหันหลังกลับและโบกมือทักทายด้วยรอยยิ้มสวัสดีครับคุณนายนพา สวัสดีค่ะณภาลัยยิ้มอย่างงุ่มง่าม กลับไปที่โรงแรมและเปิดห้องพิเศษไวยสิทธิ์สั่งปวีจากนั้นหันมามองและถามเธอว่าคุณจะไม่ไปโรงพยาบาลจริงหรือครับ ไม่จำเป็นจริงๆค่ะณภาลัยเอนหลังพิงเบาะแล้ววางกระเป๋าที่เกือบสูญหายไว้บนตักของเธอก่อนจะเปลี่ยนเรื่องคุยทำไมคุณถึงอยู่ที่นิวยอร์กได้ล่ะ อืมผมเพิ่งลงจากเครื่องบินนะครับเขาตอบมีพรรคพวกกำลังเข้าร่วมการแข่งขัน ซี ที เอฟ ผมก็เลยมาแนะแนวนะครับ ถ่ายละครเสร็จแล้วเหรอ ยังหรอกแต่หยุดสักวันสองวันก็ได้มุมปากของเขาม้วนขึ้นเล็กน้อยยังคงเป็นบุคลิกที่เอาแต่ใจตัวเองเช่นเคย รถมาถึงที่โรงแรม ไวยสิทธิ์พาเธอเข้าไปด้านในเปิดห้องให้เธอและส่งเธอขึ้นไปชั้นบนอย่างอบอุ่น หลังจากเข้าไปในห้องแล้วเขาก็ถามกลับว่าแล้วคุณล่ะทำไมถึงอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นๆล่ะครับณภาลัยสบตาเขาเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรริมฝีปากสีชมพูของเธอเม้มแน่น พวกคุณเลิกกันแล้วเหรอเขาสังเกตท่าทางของเธอผมเดาเอาหน้า ไม่เชิงเลิกกันหรอกเธอถอนหายใจเบาๆหันหลังเดินไปที่หน้าต่างพวกคุณพักอยู่ที่โรงแรมนี้ทุกคนเลยหรือเปล่า ใช่ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะเธอเหลือบตามองแล้วพูดด้วยความจริงใจ ยินดีครับแค่เรื่องเล็กน้อยไวยสิทธิ์ยิ้มและเตือนพวกอันธพาลในนิวยอร์กน่ากลัวมาก ส่วนมากเป็นพวกนอกกฎหมายที่หลังคุณไม่ต้องพยายามวิ่งตามพวกมันไปถ้าหากตามไปคุณอาจไม่เหลือรอดแม้แม้ชีวิตเงินเป็นสิ่งนอกกายเมื่อก่อนพวกพี่ๆของผมพูดไว้แบบนี้แหละ คำพูดนั้นทำให้เธอตกใจ จริงผมไม่ได้โกหกคุณไวยสิทธิ์ถามด้วยน้ำเสียงของผู้อาวุโสกว่าจำได้หรือยังคราวหน้าอย่าวิ่งไล่ตามพวกมันอีก เธอตกใจกับออร่าของเขาและพยักหน้าอย่างรวดเร็วจำได้แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เงินสามารถซื้อได้ เขาเอามือล้วงกระเป๋าและพูดต่อว่าถ้าอย่างนั้นผมจะไปหาพวกเขาก่อนการแข่งขันจะเริ่มวันมะรืนนี้ถ้ามีอะไรให้รีบโทรหาผมได้เลย ส่วนตอนนี้รีบพักผ่อนเถอะ ค่ะ เมื่อมองดูไวยสิทธิ์ออกจากห้องนภาลัยก็ยิ้มออกมา เธอถอนหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยวางกระเป๋าในมือลงอาการปวดท้องของเธอเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆหลังจากเทน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแล้วดื่มเธอก็ถอดรองเท้าแล้วเข้านอนพักหนึ่ง ในเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินไปนิวยอร์กคนึงนิดร้องไห้หนักมากจนไม่มีเรี่ยวแรงถ้าทำได้เธอยินดีที่จะตายเสียมากกว่า เธอรู้สึกเสียใจบางทีอาจเป็นเพราะตัวเธอเองต่างหากที่ทำร้ายลูกชายใช่ไหม ถ้าเธอไม่มีส่วนร่วมในการแต่งงานและไม่ขัดขวางการเลือกของเขาบางทีเขาอาจจะไม่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แบบนี้ หรือท่านพลัยไม่เข้ามาในชีวิตของเขาเขาก็คงไม่ได้นอนอยู่ในห้องฉุกเฉิน เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ลังเลที่จะยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเอง ยานีรู้สึกชาจากความเจ็บปวดแล้วความเจ็บปวดในร่างกายของเธอซ้อนทับกับความเจ็บปวดในหัวใจเธอมีความคิดเดียวเท่านั้นถ้าพิมพลตายเธอจะไม่อยู่ต่อเพียงลำพัง ตั้งแต่เด็กจนโตพิมพลเป็นดั่งอากาศหายใจเป็นดั่งออกซิเจนของเธอและเป็นแรงจูงใจเดียวที่ทำให้เธออยู่รอดณในโรงแรมแห่งหนึ่งในนิวยอร์กณภาลัยนอนอยู่บนเตียงร่างของเธอถูกคลุมด้วยผ้าห่มปรับอากาศบางๆและอาการปวดท้องของเธอก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เธอขมวดคิ้วแน่น ในฐานะการวิเคราะห์ของแพทย์เธอไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอไม่ได้กินอาหารที่ไม่ดีและแม้ว่าเธอจะกินอาหารที่ไม่ดีมันก็จะไม่เจ็บปวดถึงขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงการมีประจำเดือนเพราะยังไม่ถึงเวลา เธอนอนพลางครุ่นคิดคิดว่าตัวเองคงจะหลับสบายสักหน่อย คุณหลับอยู่หรือเปล่าจู่ๆประตูก็เปิดออกและไวสิทธิ์ก็เดินเข้ามาโดยตรง บทที่สองร้อยยี่สิบห้าตายก็อยากเจอเธอ เธอลุกขึ้นนั่งรู้สึกกังวลอย่างอธิบายไม่ถูกคุณเข้ามาได้ยังไง ผมรูดการ์ดประตูเข้ามาหน้าเขาวางขนมสองกล่องลงบนโต๊ะอยากลุกขึ้นมากินขนมไหมเพิ่งทำมาสดๆร้อนๆรู้สึกดีขึ้นไหมณภาลัยกัดริมฝีปากเบาๆฉันยังปวดท้องอยู่จากนั้นเธอก็ยกผ้าห่มขึ้นและลุกขึ้น หืมเขาหันไปมองแล้วรีบเข้าไปช่วยเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลสักหน่อยไหมเด็กสาวไม่ควรฝืนตัวเองเกินไปเวลาอยู่ข้างนอกนะ ด้วยความช่วยเหลือของเขาเธอนั่งบนขอบเตียงและสวมรองเท้าเมื่อเธอยืนขึ้นตาของไวสิทธิ์ก็สะดุดเข้ากับเลือดที่เปื้อนบนผ้าปูที่นอนเขาถามโดยตรงว่าคุณอยู่ในช่วงมีประจำเดือนเหรอ เปล่านี่คะเธอมองตามสายตาประหลาดใจของเขาและเห็นมัน ในเวลานี้อาการปวดท้องเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนภาลัยไม่มีเวลาคิดเธอเอนตัวไปที่แขนของไวสิทธิ์ย่างอ่อนแรง ไวสิทธิ์โอบแขนรอบเอวของเธอด้วยมือข้างหนึ่งแล้วดึงผ้าห่มมาคลุมร่างกายส่วนล่างของเธอด้วยมืออีกข้างหนึ่ง จากนั้นเขาก็อุ้มเธอขึ้นแล้วก้าวออกจากห้องไป กระทำทั้งหมดนั้นทั้งชำนาญและคล่องแคล่ว คุณอดทนเอาไว้นะเขาปลอบโยนและรีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์พร้อมกับเธอในอ้อมแขนของเขา จู่ๆนภาลัยก็รู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่หน้าผากเธอโอบแขนรอบคอแล้วมองดูเขาอย่างอ่อนแรงคางคมชัดนั่นค่อนข้างคล้ายกับพิมพลมากๆวินาทีนี้เธอคิดถึงเขาอีกแล้วเธอคิดถึงเขาจริงๆหลังจากวิ่งออกจากลิฟต์ไวสิทธิ์ก็อุ้มเธอไปที่ข้างถนนรีบโบกแท็กซี่และพาเธอไปที่เบาะหลังของรถ ไปโรงพยาบาลด่วนที่สุดเลยครับ ครับ ประตูปิดลงและรถพุ่งตรงไปยังโรงพยาบาล ไวสิทธิ์เช็ดเหงื่อของเธอด้วยผ้าเช็ดหน้าด้วยท่าทางดูประหม่าอดทนไว้นะใกล้จะถึงแล้ว ขอบคุณนะสิทธิ์ณภาลัยเห็นเขาเป็นน้องชายและรู้สึกซาบซึ้งใจต่อเขาเป็นอย่างมากได้โปรดอย่าอย่าบอกพิมพลได้โปรด แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าไอ้สารเลวพิมพลทำอะไรกับเธอแต่ไวสิทธิ์ก็ไม่ได้ตั้งใจจะยุ่งเรื่องนี้อยู่แล้วได้ผมสัญญาแต่คุณต้องรับปากผมนะว่าจะอดทนไว้ แค่ปวดท้องไม่ถึงตายหรอกหน้าเธอทำหน้าล้อเลียนใส่เขา ใครจะรู้ว่าเขากลอกตามองบนใส่เธอใครจะไปรู้ล่ะถ้าโชคร้ายอาจจะจามแล้วตายเลยก็ได้ ในโรงพยาบาล พิมพลยังคงอยู่ในห้องฉุกเฉินไม่มีข่าวดีใดๆตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือด ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเจ็ดหรือแปดคนรวมตัวกันเพื่อจัดทำแผนการรักษา ผู้อำนวยการครับตรวจพบว่าจิตสำนึกในการเอาตัวรอดของคุณพีมเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆริมฝีปากของเขาพยายามที่จะขยับไม่รู้ว่าจะต้องการพูดอะไรครับ ไปฟังสิ แพทย์สองคนเอนตัวไปข้างหน้าริมฝีปากบางๆของพิมพลทันทีและฟังอย่างระมัดระวัง แพทย์คนอื่นๆพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดเลือดไหลถ่ายเลือดและพยายามดึงเขากลับมาจากประตูนรกนภานภาพิมพลไม่รู้สึกเจ็บปวดและเรียกชื่อเธอเบาๆด้วยความตั้งใจที่เหลืออยู่ แพทย์สองคนที่หูดีพยายามอย่างมากที่จะฟังให้ชัดเจนนอพาเหรอ นั่นชื่อคนหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ จะใช่หรือไม่เราต้องถามครอบครัวของเขาตามหาคนคนนี้ได้เจอ ในเวลานั้นเองเฮลิคอปเตอร์มาถึงนิวยอร์กและจอดอยู่บนดาดฟ้าของโรงพยาบาลคนึงนิดและคนอื่นๆลงจากเครื่องบินและตรงไปที่ลิฟต์ ครั้งแรกที่พวกเขามาถึงห้องฉุกเฉินตาของพวกเขาแดงก่ำและบวมมาก สวัสดีครับคุณนายคุณยานีสมาชิกผู้ติดตามหลายคนของพิมพลทำความเคารพพวกเขาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ผ้าไหมและชนรบคอยพยุงคนึงนิดเธอไปที่ประตูห้องฉุกเฉินที่ปิดอยู่ก่อนจะเอามือสัมผัสประตูเบาๆนี้เป็นสถานที่ที่ใกล้ที่สุดกับลูกชายของเธอ การมองเห็นของเธอพร่ามัวแถมขาของเธออ่อนแอและร่างกายของเธอก็สั่นเทา จิตวิญญาณดูเหมือนจะถูกโจมตีครั้งใหญ่ลูกเอ๋ยลูกพิมพ์ลูกต้องอดทนไว้นะ ไฟเตือนที่ประตูห้องฉุกเฉินยังคงกระพริบอยู่นั่นแปลว่าสถานการณ์ก็ยังวิกฤตอยู่มาก ยานีทรุดตัวลงเธอร้องไห้ไม่ได้เพราะถูกห้ามไว้ด้วยการศึกษาที่สูงของเธอและไม่เหมาะที่จะร้องไห้เสียงดังในโรงพยาบาล ความคิดของคนึงนิดค่อยไหลกลับมาเธอลืมตาขึ้นดวงตาที่บวมแดงของเธอดูเย็นชาอุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้นได้ยังไง จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ